สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่หน้าตาดีทุกๆท่าน กลับมาพบกับลียองจืดกันอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆเคยมีปัญหาเดียวกันกับผมบ้างไหมครับ หลังจากที่เราทำคลิปทำคอนเทนต์ไปนานๆ หน่วยความจำในมือถือมันเต็มค่อนข้างเร็ว บางคลิปก็คาเครื่องไว้อย่างนั้นแหละ จะลบก็ไม่กล้าลบ วิธีแก้ปัญหาหลักๆของผมก็คือ ย้ายคลิปทั้งหมดเนี่ยลงไปที่โน้ตบุ๊ก แต่การทำอย่างนี้มันก็มีข้อจำกัดเหมือนกัน นั่นคือเราไม่สามารถแบกโน้ตบุ๊กติดตัวไปกับเราได้ทุกที่อยู่แล้ว และไอ้ด้วยนิสัยเสียดายคลิปของเรานี่แหละ บางทีโน้ตบุ๊กมันก็เต็ม ฮาร์ดดิสก์สองลูกสามลูกก็เต็มเหมือนกัน มีเพื่อนๆหลายท่านแนะนำว่าทำไมไม่ซื้อแฟลชไดรฟ์ชนิดที่มันสามารถเสียบก้นมือถือได้เลย มีทั้งของ iPhone และก็ของ Android ผมก็เลยลองซื้อมาใช้ดู ปรากฏว่ามันก็มีข้อจำกัดของมัน ข้อจำกัดแรกก็คือราคามันค่อนข้างสูง โดยเฉพาะในรุ่นที่มีความจุหลักหนึ่งเทราไบต์ สองเทราไบต์ขึ้นไป ราคาค่อนข้างแพง และสองคือความเร็วในการโอนถ่ายข้อมูลจากมือถือลงแฟลชไดรฟ์มันต่ำส่วน external hard disk เนี่ยผมมีอยู่แล้ว ข้อจำกัดของ external hard disk ก็คือมันมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ การโอนถ่ายข้อมูลก็ใช้เวลาเหมือนกัน ถึงแม้ว่าปัจจุบันราคาของมันจะลดลงแล้ว แต่มันก็ยังไม่โดนใจผมเลยจนกระทั่งผมไปเจอเจ้า sandisk ssd External Portable หนึ่ง เทราไบต์ ชื่อรุ่นของมันก็คือ เอส ดี ssd อี สามสิบ ขีด หนึ่ง ที ศูนย์ ศูนย์ ขีด จี สองหก ความจุ หนึ่ง เทราไบต์ อัตราการโอนถ่ายข้อมูลสูงมาก มีขนาดเล็ก มีความเสถียร แน่นอนมันเสถียรกว่าเจ้า Hard Disk External ของผมด้วยซ้ำ เพราะว่ามันสามารถรองรับการตกจากที่สูงได้ด้วย อย่างน้อย หนึ่ง เมตรเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าผมได้มันมาในราคาเพียงแค่ สองพัน ต้นๆ สำหรับความจุ หนึ่ง เทราไบต์เนี่ย ผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคเลยแหละ ถูกใจผมมากเลยทีเดียวและพิเศษยิ่งกว่านั้นนะครับ มันสามารถเสียบตูดมือถือ Android ได้ด้วย เดิมทีก่อนที่จะซื้อผมเข้าไปอ่านรีวิวในแอปซื้อของนะครับ แอปช้อปปิ้งนี่แหละ มีหลายฝ่ายเขาก็บอกว่ามันเสียบก้นมือถือ Android ไม่ได้ ผมตัดสินใจแชทเข้าไปถามที่ร้านเลยนะครับ เขาบอกว่าสามารถทำได้ ขอเพียงเรามีสาย Type C to Type C ซึ่งโชคดีตรงที่ว่าผมมีสายชาร์จมือถือเดิมอยู่แล้ว เป็นแบบ Type C to Type C ผมก็เลยสั่งซื้อเจ้า ssd ตัวนี้มาในราคาเพียง สองพัน นิดๆ และผมจะลองเชื่อมต่อให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่า เพื่อนๆมารับชมพร้อมกันเลยนะครับ มือถือของผมเป็นระบบ Android นะครับ ยี่ห้อ Samsung หลังจากที่เสียบเข้าที่ก้นของมือถือแล้วนะครับ จะปรากฏไดรฟ์ขึ้นมาโดยอัตโนมัติ มีชื่อว่าที่จัดเก็บข้อมูล ยู เอส บี หนึ่ง หลังจากที่ผมได้ทำการลอง Copy ลองจัดเก็บข้อมูลลงในไดรฟ์นะครับ ก็สามารถทำได้ปกติเลย และที่สำคัญมันมีความรวดเร็วกว่าแฟลชไดรฟ์อีกด้วยนะครับ ผมขอฝากคลิปดีๆทั้งหมด ห้า คลิป เช่น ทำไมรถที่ขับช้าจึงไม่ควรไปแช่ขวา หรืออยากเทิร์นรถผ่อนยังไม่หมดก็เทิร์นได้ แตะที่ลิงก์ข้างบนแล้วจะมี list วิดีโอเรียงกันอยู่ข้างล่าง ชมคลิปนี้ให้จบก่อน แล้วค่อยย้อนกลับมาเลือกชมคลิปที่ถูกใจภายหลังกันได้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ หากเพื่อนๆอยากรู้ว่าผมซื้อที่ไหน ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถเข้าไปช้อปปิ้งกันได้เลย อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ